สวัสดีค่ะ อีสาน วิถีอีสานบ้านยายปริก มาหาก้นจีนูนพี่น้อง มาเบิ่งฮูจีนูน พามาเบิ่งฮูจีนูนนี่ เป็นจังซี่พี่น้องล่ะ นี่
หาลางอันมันก็
สอง
หาลางอันมันก็อยู่
หวยจีนูนนะ จัด ทางยายท้องสิบรรเลง ทุกคน หาก้นจีนูนอยู่บ้านเจ้าของแล้วจ้ะ มันมาเบิ่งว่าสิหมานบ่ แสดงโดยยายท้องติ
แสดงโดยหน้าโหลโหล
<laughs> ยังมาจกแล้ว
จกตัว
จกเบิ่งบ่
เออ คันบ่จก
ฮูมันเป็นวันบ่แม่นบ่ เพราะว่า
เออ มันเป็นวัน คันบ่จกมันก็บ่ฮู้ มานั่งเทียบ่พอบ่ได้เด้ข่อย
เด้
แม่เมาได้
เขาต้องกดก้นอ้อมๆเด้ เห็นเขาก้นในคลิปไหม อันนี้กำลังเคยมาก้นนั่นเด้อพี่น้อง บ่แม่นนัก บ่แม่นนั่น บ่แม่นมืออาชีพก้นจีนูนเด้อจ้า อันนี้เป็นมือสมัครเล่น เห็น เออ ได้แล้วบ่
บ่
<laughs> มันลงเลิกได้ละเพิ่นว่า
มือสมัครเล่น
โอ้ พี่น้องได้แล้ว ได้แล้ว มันกระดู มันกระดู นั่น
เห็นแล้วบ่ เห็นบ่ เห็นบ่
นั่น พี่น้อง จีนูน จีนูน เอา กลับจับขึ้นมา ตัวใหญ่ท่านี่ ว้า จีนูนใหญ่ เอามีจักตัวหนึ่ง
หาลางฮูก็มีตัว หาลางฮูก็มีตัวเดียว
เอาได้กันเป็น 10 บ่แม่นบ่ฮูหนึ่ง
โอ้ย มันอยู่ในภู
โอ้ อันนั้นจีนูนน้อยเห็นบ่
จีนูนตัวนี้แหละ มันอยู่ภู
เจ้
มันอยู่ภู
ป้า จีนูนใหญ่พี่น้อง ได้แล้ว
นี่มันสิได้บ่ โอ้ย เบิ่งผู้นั่งก้นนั่นแหละพี่น้อง
เอามันฮูละโตซะบ่
หาลางอันก็ฮูละโต
โอ้ ตัวใหญ่เนาะ
มันแล้วแต่มันสิอยู่เด้นะ
เจ้าได้จักโตละมื้อนั้น
มื้อนั้นได้ 50 โตแม่นาง
ป้าด โอ้
แม่นางได้ 150
ป้าด มาก้นเก่งจ้ะ
<laughs> ไปได้เบิ่งของเพิ่น
เออ เอาเจ้ากำลังเคยหัดก้นเนาะ อะไร
ข่อยก็บ่พ้อฮูมันพ้อ มีแต่ลาวหาให้ก้น
เจ้ โอ้ จะมาหัดก้นเนาะ โอ้ จีนูนใหญ่
ลาวว่ามึงก็เอา
มันตัวใหญ่จังซี่มันก็เป็นอันไตแล้ว ไตแล้ว <laughs> เขาไตแล้ว
ของลงน้ำนี่แม่ล่ะ มึงจังสิพ้อ ว่าซั่นบ่แล้ว
<laughs> เอามามุงฮูนี่ว่าสิได้บ่พี่น้อง
นั่นแหละ
อ๋อ ก้นจีนูนได้กิ้งกือพี่น้อง <laughs> ยายทอง
กิ้งกือ
อ๋อ จีนูนนั่น ฮูนี่บ่เห็นพี่น้อง ฮูนี่เสียแล้วจีนูน
มันออก มันออก
มนมนข่อย เนี่ยตัวจีนูนตัวใหญ่นะพี่น้อง นี่แหละ จีนูน จีนูน
อันนี้จะสิใส่
มันบินบ่ปะท้องนี่
บิน
โอ้ย เอาจับแม่ เออ บ่ได้ซ้ำฮูนี่ <laughs> ไป ไปต่อ ไปต่อ อ๋อใส่ขวด <laughs> โอ้นี่สิได้ปะเออได้ล่ะ โอ้ยมึงเอาไปไม่ออกโอ้ยเฮ้อ นั่นบ่ เอา เสียม
สองหูเด้
มีสองหูบ่
นี่หูหนึ่งหูหนึ่ง
เดี๋ยวมันก็ดูล่ะ
นี่หูหนึ่ง
เออ
ข่อยสับมัน
เออ โอ้ย
คนอยู่หันเต็ม
ได้ตัวเดียวอ่ะ อ๋อมีตัวอันละตัววันนี้โอ้ย
หมุนเข้าไปเลย
เอ๊ะคนจีนูนพี่น้องคนจีนูน เอ๊ะนั่นนั่นเออ สักตัว
หมุนกวน
เออ
เขาเจ้าคนไปบาง
จีนูนพี่น้องเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว
แสดงว่าเขาเจ้าเข้ามาที่
นี่ตัวหัว นั่นละตัว
มันบ่คืออยู่กู แต่ว่าแม่นางคนอยู่ทางคุณ
ได้นี่ละตัว ได้อยู่ได้คือกันนั่นแหละ <laughs> เฮ็ดปวก สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ อากันมาหาเห็ดหากินนูนพี่น้อง ได้เทละดอกมันก็ได้ นะ เท่าละนะ มานี่จะลุน <laughs> เห็ดก็ได้เห็ดก็ได้ จะลุน มองอันนี้กินก็ ยังบง ได้เทละดอก นี่บ่ สวัสดีนะคะ มันก็เจ้าหานี่ไปเบิ่งไป เป็นน้ำหอมเห็ดอยู่เนาะ เป็นน้ำหอมเห็ดอยู่เด้อค่ะมัน หานบ่
เคยวางอยู่แต่เมื่อวานนี่
เป็นละแนวใด
ขึ้นมาคือกัน
เจ้ โอ้เคลียร์ดีคัก อ๋อมันกำลังออกอ๋อมันกำลัง
เจ้าออกแต่เมื่อวานนี่
เอาเจ้าคือเหลียวเห็นแท้นี่เอาล่ะ
ซับขึ้นแล้วนะ
โอ้
ซับขึ้นนะ
โอ้ดอกใหญ่ตัวนี้ โอ้เนี่ยเป็นดอกแบบนี้พี่น้อง โอ้จังสั้นข่อยมาสิได้ล่ะ ฮะ
มันเป็นเห็ดปวกแบบข่อย
เออให้ปวกไงนี่ล่ะที่พี่ดองได้ไปนั่นน่ะ นี่ล่ะแต่ว่าเนาะข่อยบ่เห็นล่ะนี่
แม่มันมีอันคุ้มละสองดอก
เอาตอนที่แรกคือเหลียวเห็นแต่
ไม่เห็นแล้วข่อยเสียมข่อยแล้ว
โอ้ โอ้ ต้องพี่เบิ่งดีดี โอ้ เขาจะบ่ทันโพดินตัวนี้ เห็นบ่ เออ หักอีกแล้ว
ใส่
เขาบ่ทันโพดินพี่น้องเอ้ย เขามาสิได้เลย ย่างเขาก็บ่ได้เด้อบัด มันบ่ทันโพ ได้อีกแล้วติล่ะ
โอ้ย เก่าแล้วมันหักแล้ว
ไหนมันก็ได้ เอาล่ะ
นี่อันละดอก มันเป็นหยัง มันเป็นหยัง
โอ้ นั่นบ่ โอ้ นั่นได้ โอ้ มันเป็นโพรงของเขากำลังสิขึ้น มันเป็นโพรงตัวน่ะ โพรงเห็ดปวก
ก็มันก็เป็นหลุมเนาะ
อ่า
เป็นหลุม หลุมละดอก สองดอก
โอ้ ได้หลายอยู่เด้ นั่นได้ปนแล้วนะ โอ้ จังซี่ข่อยบ่ได้กินดอก คันบ่ทันบ่โผล่ <laughs> โอ้ เฮ็ดจังซี่จังเห็นเขาติ
ซั่นบ่ได้กินเขาดอก กินแล้วบ้านโผล่
โอ้ย หมดสิทธิ์ข่อย
เอาอยู่ไสก็ว่าอยู่ข้างคันแท้ อินเดียน
จ้า เขาก็บ่ฮู้คือกัน
แล้วว่าอยู่โพ้นใดบุ หน้าพ่อใหญ่สม พ่อใหญ่หยัง พ่อใหญ่หยังบุ
ข่อยนี่ล่ะผู้หนึ่งหมดสิทธิ์บ่เห็น บ่ได้กิน
หาเอาดอกมันโผล่ ว่าสิว่ากันมาคนอีนู่นซั่นเด้
เออ ก็ไอ้ทองก็มาคนกินนู่นคือกันนั่นแหละนะ แต่ว่าก็มาเห็นเห็ดก็เลยเลาะหาเบิ่งเห็ด นี่ดอกตรงนี้เขาก็บ่ได้กินแล้ว บ่ทันโผล่วะนี่ ตำเทียนนี่เนาะ โอ้
มันโผล่
โอ้ย
อื่นพุ่นนั้น
คันเป็นหมู่อันนี้เลยเนาะ
ออกซ้ำนั่นล่ะ
โอ้ เคลียร์ดี เคลียร์ดีคัก
เห็น
แกนดินกะแกนตัวนี้ บ่ ดินแกนบ่นี่เขาก็ยังขึ้นอยู่เนาะ
มันบ่ยาวเห็นบ่ดินแกน
แม่นแม่น
บุกบุกบุกก็ออกมาดินทราย
<laughs> ขัวปานขัวอันที่นู้นละบาด ปานขัวกุจี ไอ้ทอง เฮ้ย อันว่าดอก ข้อยก็ได้แต่ดอกเฒ่า แล้วข้อยเห็นมันโผล่ข้อยจังได้เนาะ
หาเอิ้นมันไปแน่
เออ วิธีเพิ่นกล <laughs>
มันออกมาทางที่เห็นบ่ทันพ้นเนาะ
มันออกเป็นหมู่เล่นบ่ คันมันออกแบบนี้
ออกเป็นขุมคือกันนั่นล่ะ มันบ่โผล่วะนี่ มันออก
<laughs> โอ้ย ข้อยบ่ได้กินดอก คันแม่นออกซ้ำ ออกจั่งซี้ข้อยบ่ได้กิน ข้อยบ่เห็น หาต่อไป แต่ละยายทอง ไป